สนับสนุนโดย แจ๊ส โซลูชั่น สวัสดีครับอ่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ช่องน้ำอะไรนะครับ จะมารีวิวนะครับ ชุดอ่าพิเศษนะฮะ นี่ชุดพิเศษ รูปเหมือนปั้ม เก้าสิบเก้า ปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ก็เป็นชุดของเสือคาบแก้วนะฮะ เนี่ยเสือคาบแก้วเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เสือคาบแก้วมีทั้งหมดสาม สามพิมพ์เลยนะฮะ ถ้าลุ้นเนื้อจะมีสองพิมพ์ พิมพ์คาบแก้วกับมหาลาภนะครับ แต่นี่เป็นรูปปั๊มที่อยู่ในชุดพิเศษนะครับ อ่า วันนี้มีหนึ่งชุดนะฮะ ชุดจะมาแบบนี้ นี่แบบนี้ ก็ดีมากเลยนะครับ การันตีพระแท้ นี่ ใครมีก็เก็บเป็นชุดอย่างนี้ก็มีราคาในอนาคตแน่นอนนะครับ อ่ะ ข้างในนะครับ เป็นวัตถุมงคลของพี่ป๋องสุพรรณนะฮะ จัดสร้างนะครับ ก็เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่ควรเก็บเลยนะฮะ เพราะว่าราคาตอนนี้ก็ยังร่วงลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเช่าหากันได้อีกนะครับ แรกๆพระออกมาก็แรงพอสมควรนะครับ รุ่นละพันกว่าบาท <coughs> มา อันนี้เป็นเหรียญเสมาเสือคาบแก้วนะฮะ ที่ผมรีวิวนี้เป็น เอ่อ เนื้ออันปาก้านะฮะ อันปาก้าลงยาขอบแดงน้ำเงินนะครับ เสือคาบแก้วก็คืออันนี้นะฮะ นี่บริเวณนี้ นี่จะเป็นเสือ เสืออมลูกแก้วนั่นเองนะฮะ หรือคาบแก้วนี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี้ อ่า หน้าตาหลวงพ่อก็จะเหมือนคล้ายๆเสมาแปดรอบนะครับ คนที่มีเสมาแปดรอบอะ แต่ว่าที่ผมเคยรีวิวไปนะ เสมาแปดรอบจะหลับตา อันนี้หลวงพ่อมีลูกตาสองด้านสองข้างนะฮะ อ่า อันนี้คือลืมตานะครับ อ่า ทุกอย่างจะคล้ายๆกันหมดนะฮะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ย จริงๆเสือคาบแก้วจะเป็นเสือคาบแก้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเสมาแปดรอบจะเป็นกระหนกอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ อ่า มีสามพิมพ์ ก็ถือว่าใคร ใครมีครบเซตถือว่าสุดยอดเลยนะครับ จริงๆแล้วถือว่าดีมากนะฮะ ได้เป็นชุดๆๆๆอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้รายละเอียดเหมือนคล้ายๆแปดรอบนะครับ ยันอะไรก็คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีลายเซ็นด้วย คล้ายเหมือนไตรมาสนะ ถ้าลายเซ็นเงี้ย ไตรมาสหกหนึ่งเงี้ยนะครับ เหรียญหนานะครับ เหรียญหนา อ่ะ มาดูมหาลาภผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ มหาลาภอันนี้จะเป็นในการจองมหาลาภเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อพัดก็น่าจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับแล้วก็น่าสะสม อีกหน่อยแรงแน่ๆนะครับรุ่นนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมเราจับไม่ได้แล้วเป็นแสนนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ อันนี้อันนี้หลับตานะครับ มีลงยาเขียวอย่างเงี้ยเป็นอันนี้เป็นเนื้ออาบเงินนะฮะเป็นเนื้ออาบเงิน อาบเงิน นี่เขาจะเขียนไว้ ของผมมีนะของผมมีเป็นเขียนวันอาทิตย์นะฮะอันนี้เป็นของ เอฟ ซี นะครับอ่า เอฟ ซี นะครับส่งมาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมขึ้น เอฟ ซี ให้ดูนะครับคนนี้ส่งมาให้ผมรีวิวทุกครั้งเลยนะฮะเพราะว่าเขาเล่นพระเก่าพระแบบของพี่ป๋องหน้าพระสวยหน้าพระน่าสะสมอย่างนี้นะครับ อันนี้เลขเก้าสิบสาม อ่านี่เลขเก้าสิบสาม ท่านใดอยากส่งพระให้ผมรีวิวก็ติดต่อมาได้นะฮะพระไม่หายแน่นอนผมส่งคืนให้ส่งฟรีให้นะครับ <coughs> ส่งมาให้ผมดูก่อนนะว่าเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะฮะที่ผมก็คิดว่าเออมันก็โอเคนะ หนึ่งผมไม่ต้องเช่าบางทีท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่อยากเอ่อส่งพระมาให้ผมอ่ะก็เหมือนว่าพระท่านได้ออก YouTube อย่างเงี้ยนะฮะ อ่าแบ่งปันความรู้กันอย่างเงี้ยนะที่ผมยังไม่มีรีวิวนะ อ่าพระเก่าๆของหลวงพ่อพัฒน์ก็ได้นะครับ อ่าพระเก่าๆหรือพระที่คุณเก็บสะสมนะฮะผมก็สามารถรีวิวให้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็สวยอมหาลาภสวยบอกเลยนะครับสวยมากนะครับ อ่ามาดูอีกนี่ รูปหล่ออืมรูปหล่อปั๊มนะฮะเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับ เหมือนเหมือนหลวงพ่อเดิมเลยนะครับถ้า เป็นเนื้ออัลปาก้าจะดีมากเลยนะฮะ ผมก็กำลังหาอยู่นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้านะ โอ้โหดูหน้าตานะครับ นี่ดูไม่รู้เลยนะครับนึกว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะฮะ หลวงพ่อพัฒน์นะฮะนี่ ข้างๆเนี่ยข้างๆเห็นไหม ข้างๆจะตัดเหมือนหลวงพ่อเดิมเดี้ยนะฮะนี่แบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็ตอก อืมตอกตรงสังกติด้านหลังนี่นะครับนี่ ตอกว่าอะไรนะวทวททนะฮะ วัดทานทหารนะฮะแล้วก็ใต้ฐานตรงฐานนี่เก้าสิบเก้านะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงนะครับชุดนี้จะเป็นทองแดงสามเนี่ยชุดนี้เลยคือเขาไม่ได้ไม่ได้แกะออกมาแบบอันนี้เลยนะครับเขาจัดมาแบบนี้นะครับจะแถมรูปหล่อปั๊มเป็นเนื้อทองแดงนะฮะ อ่านี่ตัวเลขหนึ่งแปดหกอันนี้หยักหยักเอออันนี้มีตะไบด้วยนะครับ อ่ามีตะไบอย่างเงี้ยน่าสะสมนะครับมีสะมีสาม สามแบบเลยนะฮะสามแบบมหานิยมเลยนะครับ แบบนิยมมากๆดีกว่านะครับก็เป็นสามพิมพ์นี้นะครับนี่อันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับก็ท่านใดที่อยาก อ่าส่งภาพให้ผมก็แจ้งใน ไลน์ Official ใต้คลิปมาให้ผมก่อนก็ได้นะครับนี่อยู่ในหนังสือพี่ป๋องสุพรรณนะฮะ <coughs> มหาราชเสาห้า รูปเหมือนปั้มนะฮะแล้วก็เสมาเสือคาบแก้วนะครับเห็นไหมก็ถือว่า เหรียญท่านน่ะได้ออกคลิปนะฮะแล้วผมก็ทำคลิปแบ่งปันความรู้กันนะฮะท่านใดที่ <laughs> อยากมีคลิปเป็นของตัวเองนะครับผมก็เดี๋ยว ผมก็สามารถรีวิวให้ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ได้ความรู้ใครที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้เป็น รูปรูปเหมือนรูปเหมือนปั้มรุ่นไหนนะฮะอ่าบางคนก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆนะ เพราะว่าบางทีเราเราไม่ได้ศึกษาหรืออะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็ พอทราบแต่ผมไม่ได้มีรีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูก็เป็นความรู้ดีๆนะฮะอย่างเงี้ย อ่าแต่แต่สองเหรียญเนี่ย เอฟ ซี รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นรายการลุ้นเนื้อของเสือคาบแก้วแต่อันเนี้ยไม่รู้นะฮะว่าเป็นรายการไหนอันเนี้ยจะอยู่รายการเอ่อรายการชุดพิเศษนะฮะ อ่าก็ต้องหากันเพราะว่าส่วนไม่ค่อยมีคนขายหรอกครับเนาะ ต้องมีคนแยกออกมาประมูลน่ะถึงจะคุณคุณถึงจะได้อะนะครับแบบนี้หายากนะครับ ใครมีก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ อ่ะใครมีก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะต้องตามหากันถ้าคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ